ท่านประธานที่เคารพ กระผมสุทิน คลังแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทยจากมหาสารคามครับ ท่านประธานครับ ถ้าถึงวาระจะต้องแก้รัฐธรรมนูญหรือเขียนรัฐธรรมนูญครั้งใดเนี่ย อดไม่ได้ที่จะต้อง นำข้อมูลนี้มาเตือนสติกันว่า ประเทศเราเป็นประเทศที่เขียนรัฐธรรมนูญบ่อยที่สุด เยอะที่สุด แล้วก็เลยถูกค่อนแคะ จากประชาชนจากหลายฝ่ายที่ไม่เข้าใจตลอดว่า เอ๊ะนักการเมืองไทยเนี่ยสสไทยรัฐสภาไทยเนี่ย ไม่คิดจะทำอย่างอื่นเหรอ คิดแต่แก้รัฐธรรมนูญอย่างเดียว แล้วก็ต่อท้ายดราม่าไปด้วยว่าแล้วปัญหาปากท้องประชาชน ไม่คิดจะแก้ ไม่ใช่เฉพาะคนข้างนอกเลยในสภาเราผมฟังมา 2-3 วันก็มีคนพูดอย่างนี้เยอะ ก็เลยจะต้องเรียนเบื้องต้นก่อนที่จะพูดถึงปัญหาและความจำเป็นว่า เหตุที่เราต้องมีรัฐธรรมนูญบ่อย เยอะนี่ก็เพราะว่าเราเนี่ยอยู่ในวงจรอุบาท ที่ชอบพูดกันนั่นแหละ วงจรอุบาทก็คือ เขียน แล้วก็มาฉีก ฉีกแล้วก็เขียนเขียนแล้วก็ฉีกวนเวียนอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นเมื่อมีคนฉีกบ่อย มันก็ต้องเขียนบ่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าโทษแต่คนเขียน ต้องไปโทษคนฉีก ถ้าคุณไม่ฉีกรัฐธรรมนูญไม่ยกเลิกรัฐธรรมนูญเราก็ไม่ได้เขียน เอาแล้วทำไมเขียนแล้วเนี่ยเมื่อเขาฉีกเขาเขียนแล้วทำไมต้องมาแก้เพิ่ม ก็ทั้งงานวิจัยแล้วก็การสังเกตโดยประสบการณ์ก็เป็นที่รับรู้กันว่า ทุกคนที่เขียนกฎหมายหลังจากรัฐประหารแล้วเนี่ย ก็มักจะต้องเขียนไว้เพื่อปกป้องตัวเอง สืบทอดอำนาจตัวเองด้วย และที่สำคัญที่สุดรัฐธรรมนูญหลังรัฐประหารเนี่ย ก็มีปัญหาในตัวมันก็คือ ไม่ได้รับการยอมรับจากประชาชนเท่าที่ควร ก็เหตุว่าคนเขียนเป็นคนที่มาจากไหนไม่รู้ บางครั้งก็กระบวนการดูดีแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็เป็นกลุ่มคนที่มาจากยึดอำนาจเพราะฉะนั้นความชอบธรรมตรงนี้จึงเป็นปัญหา ทำให้เนื้อหาคนก็ไม่ตัวคนเขียนก็ไม่รับ เนื้อหาคนก็เลยผ่านไม่รับ พอไม่รับก็ต้องเขียนใหม่ ถ้าไม่เขียนใหม่ก็เกิดปัญหาความขัดแย้งในสังคม เพราะฉะนั้นผมจะต้องอธิบายเรื่องนี้เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจว่าทำไมต้องเขียนบ่อย ก็คือฉีกบ่อยไง โดยส่วนตัวผมแล้วนี่เรียนตรงๆท่านประธานครับเบื่อที่สุด เขียนรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่อยากทำเลย ถ้าเลือกได้ถ้ามันอยู่แล้วไม่อยากทำไม่อยากเขียนหรอก ก็อยากทำหน้าที่อื่นของผู้แทนไป แก้ปัญหาอย่างพี่น้องว่าแก้ปัญหาปากท้อง แต่ก็ต้องไม่ลืมนะ หลายท่านก็คิด ถ้าคิดฉาบฉวยคิดแยกส่วน ก็จะบอกว่าทำไมไม่แก้ปัญหาประชาชนปากท้องจำเป็นเดือดร้อนทำไมมายุ่งกับรัฐธรรมนูญ นั่นคือคิดแยกส่วนถ้าคิดเป็นระบบ ต่อเนื่องคิดให้จบเนี่ย ก็จะได้แลเห็นว่าการแก้ปัญหาปากท้องประชาชนมันก็ต้องแก้ปัญหาต้องโครงสร้างที่ดีเอื้ออำนวยให้แก้ปัญหาได้ ก็พูดง่ายๆว่า ถ้ากติกาคือรัฐธรรมนูญมัน ไม่เอื้อให้แก้ปัญหาได้นี่เทวดามันก็แก้ไม่ได้หรอก ก็ปีหนึ่ง3 ปี 3 คนน่ะเทวดาที่ไหนมาแก้ได้ เพราะฉะนั้น ถ้าคิดด้วยความเป็นธรรมแล้วเนี่ย การแก้ปัญหาปากท้องประชาชนมันก็ต้องเริ่มต้นที่สร้างระบบที่ดี เอื้อให้เราทำงานได้ แล้วก็ต้องคุยต่อนิดนึงว่า ต้องอธิบายให้ครบถ้วนกระบวนความ ถ้าหลายคนด้อยค่าว่าเรา คิดแก้แต่รัฐธรรมนูญเนี่ย ถ้าเอาจริงๆนะท่านประธานครับ ฝากท่านสมาชิกฝากไปถึงท่านผู้ฟังพี่น้องประชาชนทางบ้านนะ เราไม่ได้ทำเฉพาะรัฐธรรมนูญหรอกเอาเฉพาะสภาสมัยนี้ เราผลิตกฎหมายเราทำกฎหมายออกไม่รู้กี่ฉบับเยอะ ก็เพิ่งทำรัฐธรรมนูญนี่แหละ ธรรมนูญจบวันนี้วันพรุ่งนี้ก็จะทำกฎหมายพรบอากาศสะอาด เพราะฉะนั้นปีหนึ่งสมัยประชุมหนึ่งเราออกกฎหมายเยอะแยะเลยครับ ก็มาแทรกรัฐธรรมนูญบ้างนิดเดียวนี่แหละ ไม่ได้หลับหูหลับตาทำแต่รัฐธรรมนูญหรอกจะว่าไปแล้วนี่ เราอาจจะให้ความสำคัญกับรัฐธรรมนูญน้อยไปซะด้วย เราไปทำกฎหมายอื่นแก้ปัญหาชาวบ้านเยอะแต่มันแก้ไม่ได้สิบางอย่าง มันเป็นปัญหาอุปสรรคกับแก้ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชน ท่านประธานครับ สำหรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่เราจะแก้เนี่ย ก็ไม่ใช่เพิ่งทำวันนี้นะ ก็พยายามทำกันมาเยอะ แล้วเราก็ตระหนักแล้วคิดจะแก้ไว้ตั้งแต่ไหนรู้ไหมครับท่านประธานครับ ก็พอมันประกาศใช้ปั๊บ ทุกคนก็รู้แล้วว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไปไม่นานละ แก้ปัญหาประชาชนไม่ได้และที่สำคัญที่สุดต่างชาตินะรู้ ไปฟังต่างชาติเขาดู เขาเห็นรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขารู้เลย ว่าบ้านเขาไม่นานก็จะต้องซัดกันอีก ไม่นานก็จะต้อง แตกแยกอีกแล้วไปแหมไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นไอ้เขาที่จะมา คำมาค้าขายกับเรามาร่วมเป็นหุ้นส่วนธุรกิจหุ้นส่วนอะไรกับเรานี่ เขาไม่มาหรอกครับถ้าเห็นรัฐธรรมนูญแบบนี้ รัฐธรรมนูญที่จะเป็นระเบิดเวลานี่เขาไม่มาร่วมลงทุนกับเราหรอก ฉบับนี้นี่พูดกันไว้ตั้งนานพูดตรงไหน ไม่ให้พูดเลื่อนลอย ก็หลังจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ประกาศใช้ปั๊บ จะเลือกตั้งปั๊บ ทุกพรรคชูนโยบายเลย ทุกพรรคอ่ะพรรคไหนไม่ชูบอกผมหน่อยพรรคใหญ่ๆนี่ ไปนี่แก้รัฐธรรมนูญแก้รัฐธรรมนูญแก้รัฐธรรมนูญทุกพรรคอ่ะ นั่นแสดงว่าคุณรู้ว่าประชาชนเขาอยากให้แก้ รู้ว่าสังคมเขาอยากให้แก้และรู้ตัวว่าถ้าไม่แก้เข้าไปคุณก็ทำงานยาก เพราะฉะนั้น รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ใช่มาเพิ่งคิดกันตอนนี้ด้วย และผมก็เข้ามาสมัยนั้นด้วย สมัยที่แล้วนี่4 ปีเนี่ยท่านประธานครับพอมาปั๊บเนี่ย เราก็เริ่มแก้อย่างเงี้ย แล้วทำดีกว่านี้เยอะ สร้างกระบวนการตั้งคณะกรรมาธิการศึกษาแก้ไขรัฐธรรมนูญพูดง่ายก็คือสร้างความชอบธรรมให้กับการแก้ไขอย่างดีเป็นสเต็ป แล้วก็เชิญชวนทั้งทุกฝ่ายมาทั้งนักวิชาการทั้งภาคประชาสังคมมาร่วมเป็นคณะกรรมการจนได้ข้อสรุปว่าต้องแก้ แบบนั้นแบบนี้ ก็สรุปคือจะแก้ทั้งฉบับ แล้วเราก็เดินหน้าแก้จริงๆด้วยในสมัยประชุมที่แล้ว เดินมา ทุกรูปแบบ เป็นทั้งฉบับทั้งฉบับแก้มาสุดท้ายก็มาตกม้าตายแถวๆวาระสาม สุดท้ายไม่ได้มากเราก็เอาน้อยก็แก้มันรายประเด็น สุดท้ายก็แก้ไปแก้มาก็ได้ประเด็นนับคะแนนมั้ง ปลาซิวปลาสร้อย มันก็ยังไม่พอทำไมไม่พอ ก็รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ หลังจากที่เราตำหนิว่าหนึ่งที่มาไม่ชอบ สองเนื้อหาไม่ชอบสามประชามติก็เป็นประชามติแบบ กำมะรอ เป็นประชามติแบบมัดมือคนชก เราก็บอกจะแก้ตอนนั้นคนก็ว่านะท่านประธานครับนี่ คุณก็เริ่มติเรือตั้งแต่ยังไม่ออกจากฝั่ง ก็มันใช้ไปก่อนที่ ไม่ดีค่อยว่ากัน วันนั้นถูกตำหนิอย่างนี้แหละ วันนี้ เห็นแล้วครับ ก็ใช้มาแล้วกี่ปีนี่ เกิดอะไรขึ้นครับ ก็รัฐธรรมนูญฉบับนี้แหละ คนที่ผ่านเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่ง ไม่ได้ตั้งรัฐบาล ก็อยู่ด้วยกันนี่แหละก็เข้าใจกัน ก็ด้วยความจำเป็นก็จนไหลจนมาถึงที่สองต้องตั้ง จนวันนี้ไหลมาถึงอันดับไหนแล้วครับเนี่ย ประชาชนได้เลือกเป็นเสียงส่วนใหญ่ไม่ได้ตั้งรัฐบาลวันนี้ แล้วมันสื่อเจตนารมณ์ประชาชนได้ยังไงอ่ะ ประชาชนเลือกมากที่สุดไม่ได้ตั้ง แล้วเลือกอันดับ3อันดับ4วันนี้ได้ตั้ง อันดับ1อันดับ2นั่งดู ก็ฉบับนี้แหละ แล้วฉบับนี้ก็พยายามที่จะโฆษณาชวนเชื่อ ว่าเป็นฉบับปราบโกง ปราบโกง นักการเมืองที่มาจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ต้องได้นักการเมืองที่สะอาดบริสุทธิ์มีคุณธรรมมีมาตรฐานจริยธรรมออกข้อบัญญัติจริยธรรมเรียบร้อย แต่วันนี้ดูสิครับ ดูหน้าตารัฐบาลนี่ จริยธรรมเป็นไง แล้วถ้าไม่มีจริยธรรมกัดกั้นได้ไหม ก็ไม่ต้องไปอธิบายขยายความรู้กัน รัฐธรรมนูญฉบับนี้บอกว่าจะปราบโกงคืออะไรครับตั้งองค์กรอิสระ ขึ้นมา ทวงดุลตรวจสอบ ถอดถอน แล้วถามกันวันนี้จริงๆตอบโดยสุจริตใจในใจตัวเองก็ได้ องค์กรอิสระอิสระจริงไหม อิสระจริงไหมครับ ถ่วงดุลไหมตรวจสอบอย่างนั้นไหมหรือว่ามาขี่คออำนาจประชาชน รู้กัน แล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้แหละนี่พูดก็ไม่สะเทือนซางกันแล้วนั่งอยู่ด้วยกันนะสวนี่เขาบอกว่าต้องอิสระ เป็นกลางทางการเมืองอิสระ แล้ววันนี้ถามตัวเองแล้วตอบสิอิสระไหม แม้แต่ใส่เสื้อยังเลือกได้ไหม แล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้แหละครับ ยุบพรรคมันไม่รู้กี่พรรค แล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้แหละครับ ที่สร้างผู้นำไทย3 ปี 3 คน ต่อให้3 คนนั้นเป็นเทวดานี่ แก้ปัญหาประชาชนได้ไหม แล้วผมจะยกเคสหนึ่งให้ฟัง ที่นี่อย่าขนลุกนะ รัฐธรรมนูญฉบับนี้กำลังทำให้สภาแห่งนี้ทั้งสวและสสนี่ ขนลุกนะ มาตรา144นี่เขย่าขวัญอยู่ทุกวันนี้ เป็นจริงไม่เป็นจริงผมไม่รู้แต่เพียงแต่คิดก็ไม่ควรได้คิดเพียงแต่ขนลุกก็ไม่ควรจะต้องขนลุก เพราะ วันนี้กำลังมีคนพูดถึงมาตรา144ว่า มีสภาแห่งนี้แหละทั้งสองสภานี่แหละ รวมทั้งครม.ด้วย ไปโยกงบประมาณ มาใช้เพื่อจะทำนโยบายรัฐบาลคือนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตแจกเงินหมื่น ทำเสร็จแล้วนะครับ ทั้งสภาผู้แทนทั้งครม.ทั้งสภาผู้แทนทั้งสว วันนี้มีคนหยิบไปฟ้องว่า ทำผิดหมด แล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้บัญญัติโทษไว้หนักด้วยนะครับ หนักก็คือ ต้องลงโทษใครซึ่งทำการเยี่ยงนี้เนี่ย ตัดสิทธิ์ทางการเมืองแล้วก็ ลงโทษทางอาญา ซึ่งถ้าเป็นไปอย่างที่เขาร้องอยู่วันนี้เนี่ย แล้วก็มีการพูดเรื่องนี้กัน วินิจฉัยกันเนี่ย ถ้าเป็นอย่างคนร้องจริงๆรู้ไหมครับ ความผิดของการโยกงบมาแจกชาวบ้านนั่นแหละ ไม่ได้เข้ากระเป๋าใครนะครับเงินหมื่นนี่เข้ากระเป๋า ชาวบ้านทั้งหมดน่ะ แต่เขาบอกว่าผิด ถ้าผิดจริงศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยจริง ตัดสิทธิ์หมดทั้งสภาผู้แทนราษฎร ทั้งวุฒิสภาทั้งครม.เอาว่าพูดง่ายๆก็คือไม่เหลือแม้แต่ชีวิตเดียวอยู่เนี่ย จะมีบ้างหลงเหลือกันนิดหน่อยคนไปเป็นกรรมาธิการโดนหมด ที่พูดนี่ยังไม่เกิดขึ้นจริงหรอก แต่เพียงเอามาขู่กันผมก็คิดว่ามันไม่ควรจะต้องทำให้สภาแห่งนี้กังวล กับเรื่องอย่างนี้ แล้วเรื่องอย่างนี้ทำไม่ได้อะ เป็นสสเป็นสวเป็นครม.ทำเรื่องนี้ไม่ได้ ไปทำเรื่องอะไรให้ชาวบ้าน แล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้แหละ ที่สสเนี่ย ไปยุ่งเกี่ยวกับการจัดงบประมาณ ยุ่งได้ทำได้แต่เอาลงพื้นที่ตัวเองไม่ได้ ไอ้อย่างนี้นี่ ถูกตัดสินแล้วนี่คนหนึ่ง ไปแล้วนี่ท่านรองประธานผม ถามว่า รัฐธรรมนูญอย่างนี้นี่มันเขียนบทไว้เนี่ย ส่งเสริมให้ ตัวแทนประชาชนมีศักยภาพสูงขึ้นหรือลดทอนให้ เป็นเป็ดง่อย แล้วถ้าทำอย่างนี้ให้สสสว ต้องพะวงกับเรื่องอย่างนี้ แล้วไปแก้ปัญหาอะไรให้ชาวบ้านได้ ไม่ต้องพูดถึงว่าจะต้องไปแก้ปัญหาปากท้องโน่นนี่นั่นแหละ เอาง่ายๆไม่ซับซ้อนเลยคือ เราก็เอาเงินมาให้ชาวบ้านเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจคือดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย นี่วันนี้จะต้องขนลุกกันอยู่ตลอด ก็ภาวนาแหละครับก็อยากให้จบแบบนั้น แต่แม้ยังไม่จบแบบนั้นผมว่า มันไม่ควรจะต้องให้เรากังวล นี่ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ย ควรค่าที่จะเรียกว่าส่งเสริมให้เกิดประชาธิปไตยหรือไม่ และที่ไอ้ปราบโกงเนี่ย ปราบได้กี่ราย วันนี้คนโกงโดน เชือดคอหรือจำคุกไปกี่คน ไม่ใช่เดินเลิศลอดลอยหน้าชูตา เข้าไปสู่อำนาจสูงสุดด้วยซ้ำไป เพราะนั้น นี่เราไม่ได้อคติต่อรัฐธรรมนูญฉบับนี้ แต่ไอ้ที่ยากกว่านั้นอีกก็คือแย่กว่านั้นอีกก็คือ ที่โฆษณากันมากว่าเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกง ปราบได้ไม่ได้ คนชั่ว เข้ามาลอดตะแกรงเข้ามานั่งอยู่ในสภาหรือไปนั่งในครม.ได้หรือไม่ ไปตอบเอง แต่โฆษณาคำที่สองก็คือเป็นโฆษณาที่ผมกำลังจะถามที่สภาแห่งนี้แหละ เขาเขียนไว้เพื่อให้เป็นรัฐธรรมนูญที่แก้ยากที่สุด แก้ไม่ได้ด้วย วางกลไกไว้สลับซับซ้อนให้แก้ไม่ได้ นี่แหละครับผมจึงอยากชวนเพื่อนสมาชิกว่า เราพูดเราแสดงความเห็นกันมา2 วันนี่ เอาเข้าจริงมันจะแก้ได้ไหมนี่ แล้วมันก็เห็นตัวอย่างแล้วด้วย ในสมัยที่แล้วอ่ะ พรรคเพื่อไทยโดยผมโดยคณะนี่แหละ ทุ่มเทสุดๆก็ไม่ได้ว่าเฉพาะตัวเองนะก็ทุกคนช่วยกัน ทำมาตามสเต็ปศึกษา อย่างดีให้เกิดความชอบธรรมทุกคนมีส่วนร่วมแล้วก็แก้ตามขั้นตอน สุดท้ายก็ไปไม่รอดอยู่ดีมันก็จริงอย่างเขาว่า เขาทำให้แก้ยาก เอาแล้วมาวันนี้นี่ที่พูดกันปามา2 วันนี่ จะแก้ได้ไหม ผมเรียนท่านประธานตรงๆครับ ผมเองก็ไม่มีความหวังเท่าไหร่หรอก แต่คำว่าไม่มีความหวังเนี่ย ผมจะนั่งอยู่เฉยๆไม่ ต้องทำ แล้วความหวังที่สำเร็จวันนี้ คืออะไรทำไมผมต้องมีความหวังกับอะไร เลื่อนลอยหรือบอกไม่เลื่อนลอยหรอก วันนี้เนี่ยถ้าดูกลไกการเดินทางของรัฐธรรมนูญจากวันนี้ซึ่งวันนี้ฉบับนี้เป็นฉบับเพียง หาช่างไปสร้างบ้าน ไม่รู้จะได้ช่างหรือเปล่านะ ถ้าผ่านวาระ3ก็คือได้ช่าง แล้วประชามติเห็นชอบก็ได้ช่าง ถ้าผ่านวาระ3แล้วประชามติเห็นชอบก็นู่นเนี่ย ยุบสภาแล้วถึงจะไปชี้ขาดว่าได้ช่างไหมพอได้ช่างมาแล้วนี่ ช่างจะมาทำบ้านไม่รู้จะทำไม่ทำไปรูปแบบไหนไปหรือจะซ้ำลายกว่าเดิมอีกหรือจะหนักกว่าเดิมอีก อันนี้ยังต้องเดินทางต่อยังเห็นแสงไม่รู้อยู่ไหน ผมมีความหวังยังไงครับ วันนี้ต้องบอกตรงๆว่าคนที่จะทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้สำเร็จ คือพรรคแกนนำรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยเท่านั้น พรรคอื่นก็คือต้อง ช่วยต้องดันต้องก่อให้เกิดต้องสนับสนุน แต่พรรคที่จะชี้ขาดว่า แก้ได้ไม่ได้ คือพรรคภูมิใจไทย ขออนุญาตเอ่ยนามทำไมถึงบอกแบบนั้น หนึ่งวันนี้ ท่านเป็นแกนนำรัฐบาล แล้วท่านก็รวบรวมสมัครพรรคพวกมีมือ เยอะขึ้นทุกวัน ก็อาจจะเป็นเสียงข้างมากในเร็วๆนี้ และที่สำคัญที่สุด รัฐสภาเป็นคนชี้ขาด ฉบับนี้ก็รัฐสภานะ ฉบับหน้าที่เราจะ มีสสรไปแล้วสุดท้ายก็มาที่รัฐสภา คนชี้ขาดก็คือสวด้วย ท่านสวท่านก็ ไม่มีพรรค ไม่มีมติพรรคเราก็เดาใจท่านยาก ไม่รู้ว่าท่านจะ ให้ผ่านไม่ให้ผ่าน แต่ก็ต้องพูดความจริงอีกแหละว่าสวเนี่ย ใครประสานงานท่านได้ดีที่สุด นี่ผมให้เกียรตินะผมใช้คำว่าประสานงาน ถ้าคนอื่นก็จะบอกว่าใครสั่งท่านได้ ผมขออนุญาตให้เกียรติเพื่อนสวว่าใครประสานงานสวได้มากที่สุดบรรดาพรรคการเมือง ก็ต้องภูมิใจไทย ทำไมถึงชี้ไปที่ภูมิใจไทย ไม่ต้องเสียเวลาอธิบายกัน พูดไปก็สะเทือนใจกัน เพราะนั้นถ้าดูตามเส้นทางแล้วนี่คนที่จะชี้ขาดว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้สำเร็จไม่สำเร็จคือภูมิใจไทย แล้วไปวิเคราะห์ที่ภูมิใจไทยจิตใจท่านคือยังไง รู้กันนะใจนี่ไม่ต้องไปเดามากอยู่กันมาสมัยก่อนก็แก้ด้วยกันวันนี้ก็แก้ด้วยกันรู้ใจท่าน เพราะไอ้รู้ใจนี่ผมถึงกังวลใจ เพราะรู้ใจจึงกังวลใจ ว่าท่านไม่คิดอยากจะแก้ หรือท่านก็เต็มใจหรือเปล่า หรือเป็นเพราะมีความจำเป็นต้องแลกกันด้วย MOA ต้องแลกด้วยตำแหน่งนายกท่านก็รับปากไป ผมก็ หวั่นใจแล้วก็ คิดอยู่ว่าเหมือนกันว่าไอ้ เพื่อนเราคนที่อยากแก้ก็รู้ว่าอยากแก้อยู่หรอกนะเพื่อนเราซึ่งเป็นพรรคประชาชน ที่ผมไม่สบายใจก็คือ ท่านไปไว้ใจกับคนที่ไม่อยากแก้ แต่ ไม่ไว้ใจกับคนที่อยากแก้อย่างเรา คนลวงเธอรักคนรักเธอลวง อยากให้ไปฟังเพลงนี้มาก มันมีเพลงนี้เพราะด้วยนะ คนลวงทำไมไปรักเขา คนที่รักคุณคุณทำไมลวง ถ้ามองตรงนี้แล้วนี่ผมก็ ที่จะพูดขึ้นมาไม่ใช่ไปฟื้นฝอยหาตะเข็บแล้วไปจี้ใจดำกันนะ อยากจะบอกทุกคน ว่าการแก้ครั้งนี้อย่าไว้วางใจอย่าคิดว่าง่าย ทุ่มเต็มที่แล้วอย่าคิดว่าง่ายเพราะ เราไป เชิญ ใครไม่รู้มาขึ้นธรรมาสน์เทศเขาจะเทศให้เราไหมเพิ่งปล้นไปเมื่อวาน จะเทศออกมาคำไหน คือพูดง่ายว่าคนไม่อยากแก้ เราไปบังคับเขามาแก้ แต่คนอยากแก้นี่ เราไม่ให้โอกาสร่วมมือกันแก้ เพราะนั้นท่านประธานที่เคารพที่พูดมาทั้งหมดนี่ก็อยากจะย้ำว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ก็จำเป็นต้องแก้ แล้วสสและสวนี่ ไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาเฉพาะแก้รัฐธรรมนูญหรอกอย่างอื่นเราก็ทำ แต่เราคิดว่าถ้ารัฐธรรมนูญมันไม่เอื้อ เราแก้ปัญหาประชาชนไม่ได้ และท้ายที่สุดฝากข้อกังวลว่า วันนี้ เรากำลังร่วมมือกันแก้ไขรัฐธรรมนูญกับ คนที่อยากแก้หรือคนที่ไม่อยากแก้ เวลาที่เหลือขั้นตอนที่จะมีต่อไปนี้ เราก็ช่วยกันกำกับช่วยกัน มาตรการทุกอย่าง เพื่อให้มันสำเร็จ ถ้าไม่สำเร็จ ผมมองเห็นว่าอนาคตประเทศเราข้างหน้าประชาชนที่รอคอยการแก้ปัญหาจากเรานี่มันก็จะมืดมนครับท่านประธานครับขอบพระคุณครับ